เพิ่มยอดวิวง่ายๆ แค่รู้เรื่องนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้ทุกคนเปิดด้วยปัญหาครบ เช่น เลิกทุกข์ตลอดชีวิต แค่รู้สิ่งนี้ ส่วนข้อที่สองนะคะ ให้ทุกคนเปิดด้วยความสงสัยหรือความอยากรู้อย่างเช่น อย่าทำคลิปแบบนี้เด็ดขาด ถ้าอยากขายของได้ ส่วนข้อที่สามนะคะ ให้ทุกคนเปิดด้วย how to ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำคลิปยังไงให้ยอดวิวเยอะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ให้ทุกคนใส่ตัวเลขค่ะ สาม วิธี สาม เทคนิค สาม เคล็ดลับ ส่วนถ้าใครที่อยากเรียนลงลึกนะคะสำหรับวิธีการเทคนิคเพิ่มยอดวิว เอลลี่มีคอร์สมาให้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เทคนิคทำคลิปยังไงให้ได้ยอดวิว จากปกตินะคะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท พิเศษวันนี้นะคะ ให้แค่ สิบ คนแรกเท่านั้น สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป หรือทักเพจของครูเอลลี่ได้เลยนะคะ KruEllie Video Universe ค่ะ บ๊ายบาย